สื่ออังกฤษเขานำเสนอกันเป็นเรื่องใหญ่โตทีเดียวนะครับอันเนื่องมาจากเขากล่าวอ้างว่ามีคนต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยว มาเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถึงเจ็ดคนด้วยกัน ทีแรกเนี่ยมันก็พูดกันถึงเรื่องความอาถรรพ์ของโรงแรม
ค่ะ
ว่าโรงแรมแห่งนี้ ฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวไปหลายคนในอาการลักษณะที่คล้ายๆกัน นะฮะ ลักษณะอาการเนี่ยเหมือนกับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วก็เสียชีวิต เป็นปริศนากันมาพอสมควรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โรงแรมอาถรรพ์หรือไม่ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ สื่ออังกฤษเผยผลการสืบสวนสาเหตุการตายของนักท่องเที่ยวต่างชาติเจ็ดคน ที่เสียชีวิตในโรงแรมแห่งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาอ้างว่ามีสาเหตุที่ต้องทำให้ตกตะลึงเพราะว่า เขาอ้างว่าเกิดจากยาฆ่าแมลงที่ใช้กำจัดไรฝุ่นบนที่นอน
อืม
เว็บไซต์เมออนไลน์เผยผลการสืบสวนในทางลับของเขาเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยว สามีภรรยาชาวอังกฤษและก็นักท่องเที่ยวชาติอื่นอีกห้าคนรวมแล้วก็เจ็ดคน เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ย เมออนไลน์เขาอ้างว่าตำรวจไทยได้มองข้ามการตายที่เป็นปริศนา โดยไปบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอาหารเป็นพิษ อ้างว่านักท่องเที่ยวเสียชีวิตคล้ายที่เสียชีวิตคล้ายกันตั้งแต่อาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สาเหตุมาจากน้ำและอาหารปนเปื้อน แต่เมออนไลน์เข้าไปอ้างรายการ New Zealand sixty Minutes ระบุว่า โรงแรมแห่งนี้ มีการฉีดสารพิษที่เรียกกันว่าไพโรฟัส ซึ่งหลายๆประเทศ ห้ามใช้สารนี้ในอาคารก็คือไพโรฟัสที่ว่านี้ รายการ New Zealand sixty Minutes เนี่ยส่งผู้สื่อข่าวปลอมตัวเป็นแขกมาพัก แล้วก็มาเก็บตัวอย่างจากห้องพักชั้นห้าที่นักท่องเที่ยวนิวซีแลนด์ชื่อซาร่าคาร์เตอร์วัย ยี่สิบสาม ปีมาพักเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
ห้องของซาร่าคาร์เตอร์วัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย sixty Minutes ของนิวซีแลนด์เนี่ยเขามาเก็บตัวอย่าง และเอาไปตรวจสอบ เขาพบร่องรอยสารเคมีจากยาฆ่าแมลงที่มีชื่อว่าคลอไพริฟอสหรือ ซี วาย ตกค้างอยู่ภายในห้อง
ค่ะ
สารเคมีชนิดนี้ใช้กำจัดไรฝุ่นบนที่นอน เมออนไลน์เขารายงานว่าขณะอาการของนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตทั้งเจ็ดคนจะคล้ายกัน
ค่ะ
ตั้งแต่เจ็บหน้าอกอาเจียนแล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิต เขาไปอ้างอิงผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีของสหประชาชาติชื่อดอกเตอร์รอนแมคโดวอล บอกว่าอาการของนางสาวคาร์เตอร์เกี่ยวข้องกับสาร ซี วาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ฉีดยาฆ่าแมลงตัวนี้มากเกินไป แต่ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เสริมด้วยนะฮะว่าการตรวจตัวอย่างเลือดของคาร์เตอร์ยากที่จะยืนยันข้อสันนิษฐานที่ว่านี้ เพราะร่างกายมีการดูดซึมสารเคมีตัวนี้อย่างรวดเร็ว และครึ่งชีวิตของสารชนิดนี้ใช้เวลาเพียงหนึ่งวัน นับตั้งแต่การเสียชีวิตของซาร่าคาร์เตอร์ชาวนิวซีแลนด์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ที่เชียงใหม่ บิดาของเธอได้ก่อตั้งเว็บไซต์ thailand travel tragedy dot com ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังอันตราย ที่จะต้องมาเผชิญกับการท่องเที่ยวในเมืองไทย นี่กลายเป็นเรื่องใหญ่ของการท่องเที่ยวไทยไปแล้วน้องไบรท์ฮะ
ค่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทั้งทางผู้ว่าราชการเชียงใหม่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงสำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่กับตำรวจเนี่ยเคยแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแต่ว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคุณหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเนี่ยบอกว่าสื่อในนิวซีแลนด์ก็ยังเล่นข่าวเรื่องนี้อยู่ทางการไทยเองก็ไม่ได้ละเลยหรือว่าเพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดซ่อนเร้นอำพรางด้วย
อืม
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจพิสูจน์ที่มีการส่งตัวอย่างเลือดแล้วก็ส่งตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจที่สหรัฐแล้วก็ที่ญี่ปุ่นถ้าหากว่าได้ผลการตรวจชิ้นเนื้อมาเมื่อไหร่เนี่ยค่ะก็จะมีการเปิดเผยแล้วก็จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็คาดว่าภายในเดือนนี้เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างน่าจะเป็นความชัดเจนแล้วก็พูดถึงกรณีที่คุณสรยุทธ์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่สื่อต่างชาติเขาบอกว่าเขามาลงพื้นที่แล้วเขาก็มีการเก็บตัวอย่างร่องรอยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะหม่อมหลวงปนัดดาบอกว่าไม่เป็นความจริง เอ่อเป็นการบิดเบือนความจริงด้วยถือว่าไม่เป็นธรรมกับการที่เผยแพร่ข่าวลักษณะแบบนี้ออกไปเพราะว่าจริงๆแล้วทุกภาคส่วนเนี่ยทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
นี่ฮะทางผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ก็ร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นวิกฤตการท่องเที่ยวของเชียงใหม่หรือไม่ประการใดก็อยู่ที่การชี้แจงแล้วก็ยืนยันด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ไม่น่าเชื่อนะฮะ จากที่ลือกันว่าโรงแรมอาถรรพ์นี่กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเรื่องสารกำจัดไรฝุ่น หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องตามกันดู